สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ เจ้าควายของเราครับเดินนี่ครับ อ๋อ ควายเดินโชว์หน่อยครับ เจ้าไดโนเสาร์คอยาวเดินตามกันมา ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ เดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย เอาเดินตัวนี้ครับเดินตัวนี้ดีกว่า กับหมาปิกาจู อ๋อหมาปิกาจูเห่าไหมครับอ้าวกับหมู หมูวิ่งไปหมูวิ่งไป เน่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  อันเดินเจ้าฉลาม โอ้ฉลามตัวนี้อ้าปากครับอ้าปากครับตัวนี้ เจ้าทีเร็กซ์ เจ้ามังกร โอ้แหนมคึกตัวนี้โอ้ร้องดังมากร้องดังมากคนนี้ เน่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  โอ้นี่ อ๋อ อะไรอีกครับ มีซุปเปอร์ฮีโร่เรามีครับนี่ครับนี่เล่นเลย อ้าววิ่งขึ้นแซงซีตัวนี้ ไดโนเสาร์อีกตัวนะครับตัวนี้ครับ เดินครับเดินเอามาวิ่งในวงกลมกันดีกว่าครับ อะไรก็กินของยิงของยิงของ โอ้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 ยิงของยิงของ โอ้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 ยิงของล้มแล้วครับ เน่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  ของครับยิงของเน่เน่เน่อ๋อเน่ ฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย